ความทุกข์ในชีวิตเป็นสิ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าจะร่ำรวย มีเงินทอง มีวาสนาบารมีมากแค่ไหน ก็ไม่มีวันหนีความทุกข์ได้พ้น ในเมื่อหนีไม่ได้ หลบเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน สาเหตุของความทุกข์มาจากปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคน ระดับของความทุกข์ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของปัญหา ในช่วงที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้ จะรู้สึกเครียดและทุกข์มาก เมื่อแก้ปัญหาได้แล้ว ความเครียดและความทุกข์ก็จะหมดไป แต่ในระหว่างที่ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เราจะทำอย่างไรให้อยู่กับความทุกข์ได้อย่างเป็นสุข วิธีที่จะอยู่กับความทุกข์ให้ได้นั้นมีหลายวิธี แต่วันนี้เราจะมาบอก สาม วิธีอยู่กับความทุกข์ให้มีความสุข ที่ตัวผมเองใช้แล้วได้ผล จึงอยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคน วิธีที่หนึ่ง มองหาข้อดีในความทุกข์ เราอาจจะเคยได้ยินคนพูดว่า เหรียญมีสองด้าน เช่นเดียวกันในความทุกข์ที่เราได้เจอ ก็อาจจะมีข้อดีของมันอยู่เช่นกัน เพียงแต่เราอาจมองไม่เห็น นั่นเพราะว่าในใจของเรากำลังเผชิญกับความทุกข์อยู่ แต่ถ้าเราเริ่มตั้งสติได้ และมองดูให้ดี เราก็จะเห็นข้อดีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความทุกข์ เช่น ในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งมีวิกฤตเศรษฐกิจ และวิกฤตโรคติดต่อ ที่อาจทำให้หลายคนตกงาน ขาดรายได้ ก็ทำให้เกิดความทุกข์ แต่ถ้าเราลองตั้งสติให้ดี และมองหาข้อดีของมันให้เจอ ก็อาจจะพบว่า ข้อดีของการตกงานก็คือ ทำให้เรามีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น มีเวลาดูแลคนที่เรารักมากขึ้น ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ได้ทำหน้าที่ของลูก ได้อยู่กับภรรยาและลูกๆ ได้ทำหน้าที่ของสามีและพ่อ ซึ่งในเวลาที่เรามีงานทำอยู่นั้น เราอาจจะบกพร่องในเรื่องดังกล่าว หรือแม้ว่าเราจะสูญเสียงานเก่าไป แต่อาจจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือมีรายได้มากกว่าเดิม ในอนาคตก็เป็นได้ หาข้อดีในความทุกข์ให้เจอ แล้วผลักดันชีวิตไปข้างหน้า อย่าท้อแท้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ วิธีที่สอง เบี่ยงเบนความสนใจในความทุกข์ คือให้มองความทุกข์ของผู้อื่น ลองหันไปดูรอบๆตัวเรา มีคนที่แย่กว่าเรา มีคนที่เขาทุกข์กว่าเราอีกเยอะ ธรรมชาติของมนุษย์เมื่อเห็นผู้อื่นมีความทุกข์กว่าตัวเอง ทำให้ลืมไปชั่วขณะว่าตัวเองก็มีความทุกข์เช่นกัน การที่เรารู้สึกดีเวลาที่เห็นคนอื่นแย่กว่าเรา หรือมีความทุกข์มากกว่า ไม่ใช่สิ่งที่ดี มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขขึ้นหรอก แต่อย่างน้อยก็อาจทำให้เราได้รู้ว่า ยังมีผู้คนอีกมากมายบนโลกใบนี้ ที่ทุกข์ยากยิ่งกว่าเรา การรับรู้ความทุกข์ของผู้อื่น อาจทำให้เราเกิดความสงสารและเมตตา รวมไปถึงเกิดพลังใจในชีวิตได้ ทำให้เรามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป การมองความทุกข์ของผู้อื่นก็เพื่อให้เรามีกำลังใจ และใช้ความทุกข์ของผู้อื่นเป็นแรงผลักให้เราพ้นทุกข์ มิใช่มองเพื่อตำหนิหรือซ้ำเติมผู้อื่น วิธีที่สาม ยอมรับและเข้าใจว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต หลายคนไม่รู้ว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แม้แต่ความสุขบางครั้งก็ยังมีทุกข์แฝงมาด้วยเลย บางคนก็พยายามหลบเลี่ยงหลีกหนีปัญหาที่ทำให้เกิดทุกข์ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์พยายามทำกันมาตลอดชีวิต แต่ก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเราจะหนีความทุกข์ได้ เพราะถึงจะบรรเทาความทุกข์ไปได้มากแค่ไหน แต่ก็ยังมีความทุกข์อีกหลายอย่างที่เราหนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากเอาตัวเองออกจากความทุกข์ก็ต้องปรับทัศนคติตัวเองเสียใหม่ อย่ากลัวที่จะเผชิญปัญหา อย่าจมอยู่กับความทุกข์ ต้องเรียกสติและสร้างเกราะป้องกันตัวเอง เพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นให้ได้ การจะเอาตัวเองออกมาจากความทุกข์ได้ ต้องรู้ก่อนว่าปัญหาหรือความทุกข์เกิดจากอะไร เมื่อรู้แล้วก็ค่อยๆคิด ตรึกตรองถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ทำไมจึงเกิดปัญหา และปัญหานั้นนำพาความทุกข์มาได้อย่างไร การรู้เหตุแห่งที่มาจะทำให้เรายอมรับและเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ดีกว่าการไม่รู้ หรือไม่ยอมรับรู้อะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะมัวแต่วิตกกังวลกับปัญหา และความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว สรุปวิธีอยู่กับความทุกข์ให้มีความสุข หนึ่ง มองหาข้อดีในความทุกข์ สอง เบี่ยงเบนความสนใจในความทุกข์ ให้มองความทุกข์ของผู้อื่น สาม ยอมรับและเข้าใจว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ถ้าเรารู้จักอยู่กับความทุกข์ได้ เราก็จะยอมรับมันได้ ต่อจากนี้เมื่อมีทุกข์หรืออะไรก็ตามที่มากระทบร่างกายและจิตใจของเรา เราก็จะพร้อมรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้ดีขึ้น ไม่มีอะไรที่ยั่งยืน แม้กระทั่งความทุกข์ ไม่ว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องราวเลวร้าย เข้ามาในชีวิตมากมายขนาดไหน จงจำไว้ว่า เมื่อความทุกข์มันเข้ามาได้ มันก็ออกไปได้เหมือนกัน ขอให้ทุกคนโชคดี พบเจอกับแสงสว่างของชีวิต เพราะทุกๆที่มีแสงสว่างเสมอ แล้วพบกันใหม่ครับ กับ Prince of Light สวัสดีครับ